สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาตัด Philodendron Burle Marx นะครับผม หรือว่ามรกตหยกนั่นเองนะครับ ก็หลายๆคนก็ทำคลิปนี้มาเยอะแล้วนะครับผมแต่ผมก็มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับผมว่าการตัดตัดยังไงตัดยังไงให้แบบโหดๆนะครับผม สำหรับบางคนเขาตัดแค่ตัดไม่เยอะนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะตัดตรงไหนที่มีรากผมจะตัดใส่หมดเลยนะครับ ก็สำหรับอันดับแรกนะครับผมเรามาดูอุปกรณ์กันก่อน อ่ะ มีดที่เป็นมีดทิมกัญชานะครับผมผมแนะนำที่มีดที่เป็นปลายเล็กอย่างนี้นะครับเพราะว่า เวลาเราสอดเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราสอดง่ายนะครับผม ถ้าอย่างอื่นมันจะยากนะครับผมแล้วก็ อุปกรณ์ต่อมานะครับ อ่า จะเป็นมีดตัวนี้ครับผมเป็นมีดแกะสลักนะครับผม ผมไม่มั่นใจว่ากล้องโฟกัสไหมนะครับ พอดีตั้งอยู่นอกบ้านแสงเยอะ อาจจะเป็นมีดตัวนี้นะครับผม ก็มีดตัวนี้ก็อยู่ประมาณห้าสิบกว่าบาท ราคาก็ไม่แพงครับผม อ่ะ ต่อมาครับจะเป็น น้ำยาเร่งรากครับเราไม่มีตัว ที่เป็นของ น้ำยาเร่งรากพวกที่เป็นสูตรผสมสำเร็จมานะครับ ก็ผมขอใช้เป็นยาชูกำลังแล้วกันนะครับผม แกะยี่ห้อดีกว่าเผื่อได้สปอนเซอร์ <laughs> ถามว่าใช้เยอะไหมก็ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะครับผมเพราะว่าน้ำยาเร่งรากมันไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับ บางคนใช้กะปิได้นะครับผมแต่ผมจะใช้อันนี้พอ เขย่าก่อนนะครับเขย่าก่อน อ่า ก็ใส่ไปสัก สองสามฝาก็ได้นะครับ หนึ่งฝา สองฝา สามฝานะครับแค่นี้พอ เพื่อ มันจะตัดหลายต้นนะครับผมก็เหลือแค่นี้ครับผมก็อีกจุดหนึ่งครับผมที่จำเป็น จะเป็นปูนแดงครับ อืม สำหรับต้นนี้นะครับผม เห็นไหมครับรากมันเยอะมากนะครับผม วิธีตัดนะครับผมก็คืออันดับแรกเราต้องตัดข้อใหญ่ก่อนนะครับ ตัดข้อใหญ่ออกมาก่อน พอข้อใหญ่หลุดนะครับ แล้วเราค่อยมาสอยข้างบนออกอีก ส่วนรากที่ทิ่มพวกนี้เราก็ค่อยดันๆออกนะครับผมไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่า ผมยอมรับเลยว่าตัวเบอร์มันมากเนี่ยเป็นต้นที่ตัดยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ มันต้องใช้มีดเล็กนะครับ ไม่งั้นมันจะตัดยาก โอเคเดี๋ยวผมลองหามุมก่อนเนาะ มีรอยตัดตรงที่เดิมนะครับ มันหักก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่า ผมตัดที่นี่ผมบอกเลยนะครับผมตัดโหดมาก อ่านะครับคอยดึงรากออกมาทีละนิดนะครับอย่าดึงเเล็ง เร่งไปมันจะทำให้รากขาดนะครับ ก็ค่อยดึงออกมาทีละรากทีละเส้นทีละเส้นนะครับ เพราะว่ารากของเขามันไปเกาะกับ วัสดุปลูกแล้วนะครับ พอเกาะกับวัสดุปลูกปั๊บมันจะทำให้ เกิดแตกรากฝอยขึ้นมาพอแตกรากฝอยขึ้นมาปั๊บ ถ้าเราดึงแรงครับผมจะทำให้รากฝอยขาด โอเค นี่ครับต้นแม่เดี๋ยวแค่นี้ ต่อมาครับผม เรามาแยกพวกนี้ออกออกก่อนนะครับผมแยกให้มันเป็นลำต้นให้มัน ให้มันอ่า หลุดออกจากกันก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับผมหนึ่งต้น อ่า อันนี้ อ่า เบาๆนะครับผมเดี๋ยวใบขาด นี่ต้นที่สองครับ อ่ะส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะครับ แต่เราจะสับต่อนะครับผม ตรงไหนสับได้เราสับเลย อืม การสับไม้นะครับผมผมแนะนำว่าอย่าให้รีบนะครับเพราะว่า รีบไปเดี๋ยวงานงอกนะครับ ตัดพลาดมาเห็นไหมครับ นี่ครับได้แล้วอันนึง ก็แช่น้ำตาลเลี้ยงรากไว้ครับผม เหมือนจะมีใบขาดเกินด้วยใบหนึ่งครับเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ตัดขาดตัดพลาดไปใบหนึ่งก็ไม่เป็นไรไม่ได้ นะโอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ อันเสร็จแล้วนะครับผมที่เป็นตัดไว้ ก็น่าจะได้อยู่สักประมาณ สิบกว่ากระถางนะครับ อืม ก็เดี๋ยวผมขอแช่รากไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปเพิ่มเติม เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการแช่อยู่ที่ประมาณ อ่าสิบห้านาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัดเพิ่มนะครับ อืม ครับทาปูนแดงต่อไปครับ โอเค มาครับผมระหว่างที่ รอให้เราทาปูนแดงแห้งนะครับ อ่าก็เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ก็มาเตรียมวัสดุปลูกนะครับผมสำหรับวัสดุปลูกของเราครับจะมี ดินใบก้ามปูนะครับผมแล้วก็มะพร้าวสับ มาหรือว่าจะให้ดีใช้เป็นมะพร้าวที่เป็น มะพร้าวสับละเอียดนะครับผมแต่ของผมมันหมดนะครับผมผมเลยใช้ มะพร้าวสับแบบนี้นะครับผมตัวที่เอาไว้ปลูกไม้ใหญ่นะครับผม แต่ผมก็ผสมพวก ขี้วัวที่เป็นฝุ่นไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นหลักๆสามอย่างนะครับก็คือ มะพร้าวสับฝุ่นแล้วก็ดินใบก้ามปูนะครับผมส่วนวิธีปลูกนะครับก็ เอา มะพร้าวสับนะครับรองก้นกระถางก่อนนะครับ อ่า สมมติว่ากระถางนี้นะครับ ถ้ามันปลูกต้นใหญ่ก็เอามะพร้าวสับรองก้นกระถางเลย อ่านี่นะครับ แค่นี้ครับง่ายๆ จากนั้นนะครับก็นี่เลยครับ ใบปลูกเลย แล้วก็กดให้แน่นนะครับผมเพื่อที่จะได้ราก ของเขามันไปชิดกับวัสดุปลูกนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆ โอเคนี่ครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับ เลือกวัสดุปลูกให้เหมาะสมกับกระถางนะครับอันดับแรกถ้ากระถางเล็กก็ใส่อันเล็กกระถางใหญ่ก็ใส่อันใหญ่นะครับ กดกดนะครับเห็นไหมครับง่ายไหมครับง่ายนิดเดียว ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบวิธีการปลูกเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมปลูกให้เสร็จเลยดีกว่า โอเคครับขอบคุณครับ